ทายซิใครโกหก
ให้เขาก่อนสิ
พี่เอา power bank มาค่ะ
หนูเอาสกุชชี่มา
ปาลงพื้นให้พี่ฟังหน่อย
ได้ นี่ปาแล้ว
เสียงไม่เสียงไม่จึ๊บอะ
เอาใหม่ หนูปาแล้วพี่เจลองเอาตบกับมือให้ฟังหน่อย อุ้ยมันมีน้ำหนักอยู่นะ
ลองโยน
โยนใส่มือเหรอ
โยนใส่กำแพงข้างๆ เสียงไม่เหมือนเดิมมา
พี่เจลองเคาะเคาะอย่างเงี้ยเอาเล็บแบบ เสียงมันมีความแปะๆแล้วเสียงมันเริ่มไม่เหมือนละ
ไหนลองบีบให้เออบีบให้ฟังหน่อยดิ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเอาเข้ามาใกล้ๆก่อน
เกินไปเปล่า พอยัง
เออเสียงอะไรไม่รู้
เขาคือเคาะได้ไหมเคาะกำแพง
ได้ดิ
ไม่ใช่แหละน้ำหนักมันอันนี้ถ้าเป็นพอแบบดูปุ้งปุ้งปุ้งอย่างเงี้ย
ทำไมต้องทำลายข้าวของ
ไม่อันนี้มันดูน้ำหนักมันดูแน่นอะพี่เจนนี่โกหก
แล้วคิดว่าอะไร
เมาส์อะเมาส์แอบขโมยเมาส์มาหรือเปล่า
เฮ้ยบอกว่า power bank ก็ power bank ดิ
พี่เจนนี่
คิดว่าโกหกคิดว่าเป็นฟองไอ้สกอตไบรท์อะ
มาพร้อมกันครับ
หนึ่งสอง
อุ้ยก็ว่าอยู่ไม่กล้าเคาะเลย